อ๋อ ตากกันเลยนะ นี่ปอกทุกวันเลยเหรอคะ
เป็นอาชีพแล้วนะ
เป็นอาชีพซะแล้ว เดิมมันทำอะไรอะคะ
ตอนนี้นะคะ
อ๋อ ไอ้นี่มีรายได้ทุกวันนี้นะ
ค่ะ มีทุกวันค่ะ ถ้าแดดแรงๆ นี่ได้ทำทุกวันเลย อ๋อ ฝนตกอัน จะหยุดบ้างไหมปะนั้น
อ๋อ
มีติดตามไหมนะ
ค่ะ
มันต้องจ่ายตั้งที
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณกำไรได้นะสักพัน
อาทิตย์หนึ่งอะนะ
ไม่มากอะ กำไรไม่มาก
แต่
ทำได้ทุกวันเนี้ย
แต่ก็ได้ทุกวัน อ๋อ ส่งต่อให้เถ้าแก่อีกที แต่บางคนก็เขาทำแล้วก็ส่งเองเลยนะ
ใช่ ก็ตัดทำแว่นเอง มันถือว่าตัวเอง
อ๋อ
ค่ะ เป็นจุก อันนี้จุก 5 บาท
จุก 5 บาท
อันนี้เหลือเลยนะ
อ๋อ ไหนเลยที่คะจุกตั้งแต่ไหน ยกหน่อย อ๋อ เนี่ย แบบนี้ก็เรียกจุก
ค่ะ จุก
จุกกี่บาทนะคะ
5 บาท
จุก 5 บาท แต่ถ้ามาคิดเป็นโลอะ เราเหมือนกันไหมกับเป็นจุก
ไม่เหมือนกัน เป็นโล เป็นแห้งแล้ว
อ๋อ
แบบแห้งจะ 80 บาท
อ๋อ เป็นโลนูแบบแห้งแล้ว
ค่ะ นี่แบบแห้ง
โลเท่าใดนะคะ
โล 80
โล 80 แล้วแบบจุกนี่เราขายสดเหรอคะ
ไอ้ที่เราจ้างเขาอีกทีหนึ่ง
เรารับจ้างเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่า
จ้างโลอย่างเดียวแล้ว แต่ว่า
อ๋อ
แล้วมันก็มาตั้งแต่บ้านแบบเป็นใบนี้แล้วกัน 5 บาท แล้วก็ไปตั้งเอง
อ๋อ เราตาแต่ลอกนะอย่างเดียวคือเป็นจุก ค่ะ ซึ่งจุก 5 บาท
แต่ถ้าเป็นแห้ง เป็นแห้งก็คือโล 80 แห้งข้างในแบบนี้เอง
มันคือ 80 เป็นโล ค่ะ
นี่เราซื้ออยู่ ซื้ออยู่สำเร็จเลย ซื้ออยู่แบบ 7 บาท เอามาตั้ง
ซื้อยอดสำเร็จมา ยอด 7 บาท ถึงเอามาสับแล้วก็ตากแห้ง อ๋อ อันนี้ขายเป็นโล ค่ะ ตากแห้งแล้วปะนี้เก็บป่าใดอะคะ อ๋อ ค่ะ <laughs> นี่เก็บแล้วเหรอ ตากนานแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วปะนี้
อันนี้ของคุณค่ะ
อันนี้ขายเป็นพันพรือแล้วไอ้นี่ ป้าทำพรือ ขายเป็นโล
ค่ะ
โลเท่าใด
โล 80 บาทน้อง
อ๋อ 80 บาท อ๋อ ขายส่งเถ้าแก่ใช่ไหมนี่ โล 80 บาท
ค่ะ
วันได้อาทิตย์หนึ่งเท่าใดได้
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งประมาณ 100 เหลือโลน้อง
อ๋อ 100 เหลือโล อาทิตย์หนึ่ง 100 เหลือโล โล 80
ค่ะ
ก็ได้
แต่ว่าไอ้ชั่วลาวเลย ซื้อยอดเข้ามาน้อง
อ๋อ ซื้อยอดเข้ามา
เหมาเข้ามาจากสวนแม่แอนเขาเอง
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าเรามีรายได้กันทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ ก็มันมีเห็นเลย
อาทิตย์หนึ่งสักเท่าใดได้กันนั่นกันว่าหักเลย
100 เหลือโล แต่ว่าไม่หักก็โบลอก จ้างโบลอกละน้อง จ้างโบลอกโบสับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้น้อง ไปเหมาเลย จ้างโบตัด จ้างโบลอก จ้างโบสับ จ้างหมดเลย
เออ แต่ก็มีรายได้นะ เพราะเออฝนตกก็ไม่จะได้ไรเลย
ได้นะ ดีว่าไปรับจ้างเพื่อนนะน้อง
เออ นะ ดีว่า
ออกจากบ้านเลย รุ่งขึ้นไปนา
เออ ทำงานอยู่ก็ไม่ต้องกลัดโควิดกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็มาทำเป็นอะไรนะ เป็นใบจากแบน
ใบจากแบน
แบนนั่นคือเป็น
คือพร้อมสุกเลย ไม่ต้องเที่ยวคลี่ มันแบนเร็วๆ
อ๋อ ค่ะ ยกขึ้นสูงๆ ทีค่ะ
ใหญ่ๆ เลย
โอ้ ใบใหญ่นู่นนะ
ค่ะ
นี่แหละ นี่ก็คลี่ออกมาได้เลยเลยนะ
ค่ะ พอแห้งก็คลี่ได้เลย
นี่แล้วไซเราต้องม้วนเป็นม้วนแบบนี้แล้วมาตากอะคะ
มันได้แบนอยู่นั่นเลย
อ๋อ มันได้แบน
เข้าแหวนหาย
อ๋อ เข้าแหวนหาย
แล้วเข้าแหวนหาย เพราะว่าพอมาจับเป็นฝักนะ ได้เลย
ค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นพันนี้เหรอ อันนี้มันเป็นพันพรือนะคะ ก็เรียก
เพราะว่าพอลอกเสร็จทำพันนั้นแล้วม้วนไว้แล้วเนาะ เหลือไม้ ก็ต้องเอามาตัดแล้วทำแหวน
อ๋อ ตัดเป็นทำแหวน
แต่อันนี้ นับใบเลย
นี่เขาขายพรือคะเนี่ย
เขาขายเป็นแพ็ค แล้วแต่ ส่งแพ็ค แล้วแต่ 15 ใบมาคบกัน พอคบแล้วถึงงานที่ตัดเลย ตัดออก เพื่อมาเก็บทำแพ็ค
ทำแพ็ค ไอ้ที่เป็นแพ็คไม่มีอยู่เลยนะ ส่งขายเลยนะ
ไม่ ส่งได้เลยเหรอ
ค่ะ แบน ได้ยอดมาจากไหนอะคะนี้
เนี่ย ซื้อของเขานี่
อ๋อ ซื้อเขาเหรอ
จ้ะ
ไม่ร้อนนะ เพิ่งเดิน
ซื้อยอดเขา
ทำกันมากี่ปีแล้วอันนี้ แถวนี้
โอ้ย จะพูดถึงว่ากี่ปี
ค่ะ
ก็เป็น 20 ปีมาแล้วแหละ ทำกันมานะ
อ๋อ โตทำโตเองตั้งแต่อายุเท่าใดอะ
โตทำตั้งแต่อายุเยี่ยว 90 กว่าปีนู้น
อ๋อ นั่นนู้นนะ
60 กว่าเลยนี่ แก่เข้า 70 ยังปีเดียวเลย
แล้วราคาคะ แต่แรกมันแพงไหมคะบูนี้
โอ้ เมื่อก่อนนี่ก็โลนึง 9 บาท 10 บาทนี่ นั่นเลย
จนว่าบูนี้โลเท่าใดแล้ว
โลก็ 80 เหลือ
อ๋อ นี่โตทำคนเดียวเลยเลยคะ ของโต โตทำคนเดียว
จ้า
นี่อาทิตย์หนึ่งได้หลายบาทไหม
ถ้ามันได้มั่งปะนั้นเลยนะ คือว่าหักทุนหักอะไรออกแล้วก็จะซื้อมาสัก 2-3 พันก็ได้ สามสี่สักพันเหลือบาท
อ๋อ
ในกาลอกกาจ้างก็หลาวในปะนั้น
แต่ได้ทำได้ทุกวันแต่ว่านะ
นั่นแหละ
ค่ะ
แต่หน้าฝนปะนี้ลำบากสักนิดแต่เหนื่อย
ตากเลยนะ
นั่นเลย
ค่ะ ซึ่งนี่ซื้อลำเท่าใดอะคะ เอ้ย ยอดเท่าใดอะคะ
นี่ก็ไม่บอกที แต่ว่านะว่าไม่ต่ำแต่ 7 บาท
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่บอกที เจ้าของไม่บอกที
ค่ะ เขาทำกันข้างเดินเต็มหมดเลยนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ทำ เขาจับส่งใบมั่งขนาดไหนนะ
ค่ะ
ใบสั้นๆ มันนี่ก็เขาลอกเอง
ค่ะ
มันยาวๆ ทีเดียวมันก็กระส่ง
ค่ะ
ใบที่แล้ว